สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยว
Real and View
แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราสองคน
อยู่กับน็อตนะครับ
แล้วก็อยู่กับหมูนะครับ อ่ะในช่วงเดือนนี้เอาจริงๆเราพยายามจะคัดหาหนังชนโรงพี่น็อตแต่ว่าเหมือนว่า
อ่าฮะ
มันไม่ค่อยมีหนังที่น่าดึงดูดเท่าไหร่
อ่าฮะ
อย่างสัปดาห์ที่แล้วอ่ะเราเอาเรื่อง Late Night มาใช่ไหม
อ่า
ซึ่งต้องบอกว่ากระแสมันยังคงเงียบอยู่ แต่ตอนไปดูมันคือรอบ Sneak Peek
อ่าฮะ
อันนี้คือส่วนตัวคือไปดูมาแล้วถ้าใครยังไม่เคยฟังลองย้อนกลับไปได้นะครับของ ตัวเรื่อง Late Night with the Devil อันเนี้ย Sneak Peek
อ่า
ที่เมเจอร์ แล้วก็มีฉายอยู่ที่House เหมือนกัน House สามย่าน
อ่าฮะ
เชื่อไหม คนดูเกือบเต็มโรง
อื
ไม่ใช่ว่าหลงเหลงนะ
ม
รอบ Sneak Peek ก็มีกลุ่มคนที่สนใจ แต่ว่าอาจจะคิดว่ามันอาจจะเฉพาะกลุ่มจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือหนังมันพี่ว่ามันอาจจะไม่ได้ mass อะแล้วอย่างคำว่า late night เองอะอย่างรายการประเภท late night บ้านเราก็ต้องเหมือนต้องมาอธิบายอีกอะว่ามันคืออะไรการที่ดาราเองก็ไม่ใช่ดาราชั้นนำเนอะเออไม่ใช่แบบคนที่แบบเฮ้ยไอ้นี่พระเอกทอ
เออ อ่า เออ
ไอ้นี่ทอมครูซไอ้นี่แบรดพิตอะไรก็ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ถ้าสายหนังเฉพาะกลุ่มอะอย่างพี่อะเออถ้ารู้ว่าเฮ้ยมีฉายแบบ
อ่า อืม
sneak peek พี่ก็อาจจะไปก่อนเพราะว่ามันเป็นเฉพาะกลุ่มไง
อ่า แต่จากที่ได้ไปดูมาแล้วถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่คือดูแบบเพลินอันนี้ก็เหมือนเราดูตีสิบดู
อือฮึ
late night อ่ะ
อื
ถ้าตามรายการอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็น
ม
archive footage แล้วก็ดูเพลินๆเรื่อยๆก็คือทั้งเรื่องอ่ะอยู่แต่ในห้องส่ง
อ่า
อย่างที่บอกว่าสุดท้ายมันก็คือย้อนกลับมาใช่ไหมว่าเดือนนี้เราไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาหยิบจับสักเท่าไหร่
อ่าฮะ
สุดท้ายก็ไปพึ่งใบบุญของ Netflix แล้วกัน
อ่าใช่
ก็เป็นหนังเก่าครับปี 2013
ก็ย้อนไปโอ้ย11
ใช่
ปีได้
ก็คือเรื่องมาม่า
มาม่าอร่อย <laughs> 3 นาทีก็อร่อย
<laughs> นี่ไง กำลังคิดแล้วว่าจะเล่นหรือเปล่า
<laughs> พูดเรียกสปอนเซอร์ไง <laughs> อ้าวก็ตอนเราคิดกันมันช่วงปลายเดือนพอดีแล้วปลายเดือนเราจะนึกถึงอะไรก็ต้องมาม่านั่นแหละ
เออ เออ
save ตังค์สุดใช่ไหม
เออมาม่าแค่ชื่อก็หิวนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือหนังผี
หนังผีใช่
เรื่องมาม่านะครับหรือชื่อภาษาไทยว่าผีหวงลูก
จริงๆเรื่องเนี้ยย้อนไปตอนปี2013อ่ะพี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่พี่อยากดูนะแบบตั้งหน้าตั้งตารอเลยแหละ
ครับ
คือมันมีหลายสาเหตุเว้ยอย่างถ้าถามนะอาจจะเป็นอะไรที่เหมาะกับคนไทยในช่วงนั้นพอดีก็ได้เพราะว่า
อืม
ถ้าย้อนไปเอาเป็นว่านับเดือนเนี่ยไม่กี่เดือนก่อนมันมีข่าวอารมณ์คล้ายๆกันเนี่ยที่ คุณแม่ที่แบบเสียในบ้านไงเสียแบบ 3 วันมาแล้วแต่ก็คือลูกอายุ2
อืม
ขวบอ่ะ
อืม
ก็คืออยู่กับแม่ด้วยแล้วข่าวเนี้ยมันปี
อืม
2012
อืม
ช่วงพฤศจิกา
อืม
แล้วหลังจากนั้นอีก3เดือนเนี่ยมันก็มีหนังเรื่องมาม่ามาฉายอ่ะแล้วเรารู้สึกเฮ้ยทำไมมันรู้สึกผูกพันรู้สึกอินหรือมันมีไอเดียจากเรื่องนี้มาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม แต่อันนั้นเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะฮะ
นั่นเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะว่าเหมือนคุณแม่เขาเป็นลมชักเนอะแล้วก็
เออ อยู่คนเดียว
ลูกสาวก็อยู่คนเดียวแต่ก็อดไม่ได้ว่าคนไทยอ่ะนักข่าวต้องไปเซาะแซะถามข้างบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนบอกเนี่ยนะเห็นแบบเป็นเหมือนเงามาชงนมร้องเพลงกล่อมเด็ก
อืม เออ ชงนมด้วยเออ
<laughs>
คือ
แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ย
บ้า บ้านเรานี่คือแบบนักข่าวอ่ะ เออเวลามีเหตุการณ์อะไรก็ตามอะสิ่งแรกที่ต้องไปสัมภาษณ์ก็คือเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
แล้วเราเพื่อนบ้านก็จะตอบอะไรที่สุดท้ายมันก็จะมีอะไรหลุดที่แบบฮาๆคือแบบอ๋อมันทะเลาะกันตลอดเลย
<laughs>
ที่ผมรู้เพราะผมดูซีรีส์ยันเช้า <laughs> คือแบบ
อ่าคือต้องใส่อะไรบวกๆหน่อยลงไปอะไรอย่างนี้
คือแบบอะไรวะ เออ อืม
ก็อันนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวน่าเศร้าแต่ก็เพียงแค่ว่า
อืม
มันมีความผูกพันของพี่นะพ
อืม
ี่ก็สายหนังผีอยู่แล้วแล้วมีเรื่องผีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยอย่างคุณแม่เลี้ยงลูกทั้งที่ตายไปแล้วเนี่ยแล้วเผอิญมีเรื่องมาม่าเข้ามาด้วยก็เลยอยากเข้าไปดูแบบค่อนข้างชัดเจนกับเรื่องนี้
อืม อืม อืมครับก็สำหรับข้อมูลคร่าวๆนะครับ เรื่องมาม่านะครับถ้าใครแบบเฮ้ยทำไมมาพูดเพราะว่ามันเพิ่งเข้า Netflix
อ่าใช่มันเพิ่งเข้า Netflix
ถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยสามารถเข้าไปที่ Netflix แล้วก็ลองดูกันได้ถ้าใครเป็นแฟนหนังผีนะ กำกับโดยแอนดี้มุสเคตินะครับผู้กำกับคนเก่งชาวอาร์เจนตินาเจ้าของผลงาน The Flash แล้วก็ It แล้วก็ It Chapter 2
ใช่ อ่า
แต่ต้องบอกก่อนว่า ถ้าย้อนไปอะมาม่าคือเป็นเหมือนตัวเดบิวต์เขาคล้ายๆเป็นเหมือนแบบตัวสร้างชื่อ
อ่า อ่า เฮ้ยต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนที่ทำมาม่าก็ฉายแววแล้วนะเพราะว่าถ้าใครชอบเรื่องอิดอ่ะก็ที่มาทำใหม่ในเวอร์ชันล่าสุดจะรู้ว่า
อืม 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 อืม
เฮ้ยมันมีเป็นไว้หนังผีที่ใกล้ๆกันก็คือมีความสนุก
อืม อืม
thriller มี
อืม
action movement แล้วก็แอบจะแทรกความตลกลงไปในหนังผี
อืม
นี่คือความไม่ธรรมดาของผู้กำกับ
อืมครับทีนี้เรามาดูเรื่องของตัวนักแสดงซึ่งตอนนั้นน่ะเขาก็ได้เจสสิก้าเชนเซนถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยเขาก็ตอนนั้นน่ะเขาดังจาก Zero Dark Thirty
อื
ก็คือหนังออสการ์ถ้าย้อนกลับไปไอ้เรื่องที่เขาดังปี
ม
2012 ใช่ป่ะ Zero Dark Thirty อ่ะเป็นหนังที่ปฏิบัติการล่าบินลาเดน
อ่าฮะ อ่า
อ่ะอันนั้นก็ทำให้คนรู้วงกว้างมากขึ้น
อ่าแต่พระเอกเนี่ยคนนี้ก็เจ๋งอยู่
อ่า ก็คือนิโคไลใช่ไหมใช่คนนี้ป่ะ
อ่าใช่ก็คือพี่เจมมี่แลนนิสเตอร์ของเรานั่นเอง
อ่า จาก Game of Thrones นะครับ
อ่า
สำหรับเรื่องราวนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องราวสั้นๆก็คือเป็นเรื่องราวของวิกตอเรียและลิลลี่เด็กสองพี่น้องที่หายตัวไปในวันที่พ่อแม่ของพวกเขาถูกฆาตกรรมในตอนนั้นน่ะยังอายุเด็กๆแหละ
จริงๆเรื่องเนี้ยคล้ายๆว่ามันเกิดวิกฤตเหมือนต้มยำกุ้งอ่ะวิกฤตแบบตลาดหุ้นพังนะเป็นเมื่อปี
อืม
2008
ครับ
แล้วคราวเนี้ยตัวผู้ชายก็คือฆ่าเมียก่อนแล้วก็กะว่าจะพาลูกทั้งสองไปสังหารในป่าแต่ปรากฏว่าเจอบางอย่าง
อืม
เออทำให้เขาว่าไม่สามารถสังหารลูกสำเร็จแล้วก็โดนฆาตกรรมไป
แต่อย่างเมื่อกี้ที่เราเกริ่นกันไปว่า 5 ปีผ่านไปลูคัสนะครับก็คือพี่เจมี่เลนนิสเตอร์ของพวกเราเนี่ยแล้วก็แฟนสาวอานาเบลอันเนี้ยเขาไปตามหาจนพบหลานของพวกเขาเนี่ยอยู่ในกระท่อมร้างกลางป่า
อ่า
สุดท้ายเนี่ยต้องเรียกว่าอะไรอาหลาน
เป็น R เป็น R
อาเนี่ยก็รับหลานๆเนอะเข้ามาอยู่ในอุปการะแต่ก็ไม่แคล้วก็คือเหมือนแบบ
อ่า
ตัวของอานาเบลอ่ะแฟนสาวของขอเรียกเจมี่แล้วกันนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะได้ยินเสียงประหลาดตอนกลางคืนเหมือนแบบมีคนมาชงนม <laughs> ใช่
ชงนมอีกแล้ว
เออได้เหมือนแบบคนมาอยู่กับเด็กเออมันมีเสียงแปลกๆอะไรเงี้ย
อื ม
แต่ความจริงเนี่ยถ้าให้เรานึกถึงมันคุ้นเคยกับอะไรรู้ไหมถ้าจะไม่ใช่หนังผี
อ่ะคุณเคยกับอะไรครับ
มันคือพล็อตเด็กเล็กที่ถูกทิ้งร้างกลางป่า ที่ไม่ใช่พ่อแม่ของตัวเองมาช่วยเลี้ยง
อ่า
เราจะนึกถึงอะไร เมาคีลูกหมาป่า
เมาคีลูกหมาป่า
ทาซานถูกเลี้ยงโดยกอริลลาหรือเจ้าหญิงออโรราถูกเลี้ยงโดยสามแม่มด
อ่าฮะ อ่าฮะ
อะไรเงี้ยแต่พล็อตโดยรวมพอมันบิดมากลายเป็นหนังผีหนัง horror แล้วเนี่ยมันก็มีความแปลกใหม่ไง
อ่าฮะ
เออบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบเราควรจะกลัวดีหรือสงสารดีหรือว่าแบบเฮ้ย ผีก็รักเด็กนะเว้ยเออ
อ่า
เออ
เฮ้ยแต่หนังเขาครบรส ถ้าพูดถึงหนังอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าได้พุ่มกับอาร์เจนตินาที่ทำเรื่องอิดนะแต่เพียงแค่ว่าโปรเจกต์เนี้ย ที่คนสนใจจริงๆเพราะเขาโปรยหัวเกลิโมเดลโตโรเป็นโปรดิวเซอร์ executive
อืม
คู่กับเจมายเดล
นะครับ
คนนี้ก็โคตรเก่งในยุคนั้นก็คือทำเรื่อง The Thing
อืม อืม
แล้วก็เรื่อง Carrie ที่ได้น้องโคอี้เมเลสอะเล่นน่ะแล้วคนดูแบบเฮ้ยสองคนนี้แบบร่วมมือกันในการแบบว่านำเสนอเรื่องนี้แล้วก็ได้พุ่มกับของอาร์เจนตินามา
อ่าอ่าอ่า เออ อืม
เออมันก็เลยทำรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ก็น่าดูนะ
แต่เอาจริงๆอ่ะที่เอาเฮียเดลโตโรมาเนี่ย เพราะว่าด้วยความที่ผู้กำกับอ่ะชื่อเขายังไม่อินเตอร์ไงยังไม่มีผลงานสร้างใช่ไหมเขาก็เลยต้องเอาเนี่ยผู้กำกับขายเออก็คือแบบตัวเรื่องเหมือนเป็นเรื่องของผู้กำกับแล้วเขาก็ไป
อื ม ขายว่างั้นน่ะเออ
pitch หรือไปอะไรเงี้ยให้กับ
อ่าเขาทำหนังสั้นใช่เขามี short film เรื่องมาม่าเนี่ยแหละ
เดลโตโร เออ เออแล้วก็
คล้ายๆกัน
ทีนี้ตัวเดลโตโร่เขาชอบไงเออแล้วเขาก็เป็นแบบสไตล์แบบ
อ่าฮะ
กึ่งกึ่งสัตว์ประหลาดนิดนึงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมเออืแบบ
อ ม
เอาเป็นว่าถูกจริตแล้วกันเขาก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวฉันมาดูแลโปรเจกต์ให้อะไรอย่างนี้
อ่าถูกจริต ก็คล้ายๆไอ้นี่ไง Talk to me ใช่ไหมที่เราคุยกันก็คือไปซื้อมาปุ๊บแล้วก็ใส่จอร์แดนพิวเข้ามาหน่อยว่าเฮ้ย
เออ เออ
ว่าเป็น vision อะไรอย่างนี้
เออ อะไรอย่างนั้น
จริงๆเรื่องเนี้ยต้องมีให้เครดิตแกหน่อยเพราะว่า ถ้าถามเรื่องผีเนี่ยโอเคแหละมันมีตัวธีมหลักอะแก่นเรื่องหลักมาจากผู้กำกับอาร์เจนตินาใช่ไหม
อืม อืม
แต่ผีอีแม่เนี่ยผีมาม่าเนี่ย
อืม อืม
คือเป็นทีมงาน virtual ของเดลเทโรเข้ามาประสานหน่อย
อ่า อ่าโอเค
ถ้ายุคนั้นเนี่ยคนที่ชอบหนังแนวเนี้ยจะรู้ว่า
อืม
จะมีดาราอยู่คนนึงเนี่ยเขาชื่อว่าจาเบียโบแท็ก
ครับ
ที่เป็นคนมาสวมชุดอะไรอย่างเงี้ย
เขาคือคนเล่นเป็นมาม่า
คนนี้คือเป็นคนที่ตัวสูงประมาณ2
เออ
เมตรอ่ะแต่เป็นโรค
เฮ้ย 2 เมตรเลยเหรอ
แต่เป็นโรคแบบประมาณว่าผอมโคตรอ่ะ
เออเออ
แล้วเขาจะเขาเล่นหลายเรื่องนะเว้ยอย่างเล่นเรื่องอิดก็เล่นแล้วก็เล่นเรื่องไอ้เนี่ย Slender จำได้ป่ะ Slender Man ไอ้ตัวสูงสูงอ่ะ
อืม อืม อ่าโอเคด้วยความที่ผอมเออเขาผอมจริงนะถ้าเข้าไปดูแบบเออแล้วก็มีแบบนิ้วคือนิ้วยาวอ่ะ
อือฮึ
แบบดูแบบนิ้วยาวเรียวผีแบบอารมณ์แบบมือแม่มดอ่ะเออ
คือไหนๆอ่ะเปิดตัวมาเรื่องความผูกพันโยงกับเรื่องราวของไทยแล้วจริงๆเรื่องนี้ก็ผูกพันเหมือนกันผีแบบผีผอมๆเนี่ย
อะไรฮะ ครับ
หมวกอาจจะเกิดไม่ทันแต่ของพี่เนี่ยทันเป็ดอาจารย์กู้
อ๋อ
คือเทคนิคเดียวกันเขาเอาคนที่แบบผอมมันผอมติดยาแต่สูงจัดๆอ่ะมาเป็นเปรตเว้ย
ทันทัน เออ เออ
ไอ้เรื่องนี้จริงๆมันย้อนไปตั้งแต่ปี2543นู่นน่ะ
เออ
ไทยรัฐลงหน้าหนึ่งเลยโอ้ยเจอเปรตแล้วแบบอาจารย์นักวิชาการแบบฟันธงไว้เนี่ยเปรตของแท้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
เขามีวิดีโอถ่ายด้วยนะ
นะครับ
ตอนนั้นคนตื่นตาตื่นใจกันทั่วบ้านทั่วเมืองเว้ย
อืม นี่ นี่แกมาศึกษางานกันที่นี่หรือเปล่าเนี่ยเออเดลโตโร่อาจจะมาศึกษางานนะ
เอาจริงๆตอนนั้นเนี่ย เป็นพี่อ่ะพี่ยังตกใจเลยเฮ้ยมันมีได้ไงมันถ่ายติดได้ไงปรากฏว่าพอไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำอารมณ์แบบก็แค่เอาขาใส่เคยเห็นตัวตลกไหมที่เขาต่อขาไม้ไผ่อ่ะเผอิญไอ้คนนั้นคือแขนยาวผิดปกติหน่อยไง
เออ เออ เออเออ เออ เออ
แล้วเขาก็มายืนร้องวิดวีดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วสุดท้ายช่วงนั้นคือ นักวิชาการหน้าหงายอ่ะโดนหลอกอะไรตามๆกัน
เออ อืมต้องไปดูแบบเบื้องหลังอะตอนที่เขาซ้อมเขาเรียกว่าเป็นแบบ แต่งผีเป็นมาม่าแล้วก็เป็นแบบซ้อม
อ่าฮะ
movement การเดินการขยับตัวเฮ้ยแม่งโคตรหลอนอะ
อ่าฮะ เอ้ย
ลองไปดูได้
อ่าขออีกเรื่องได้ไหมเพราะว่ามันมีหลายเรื่องมากนั่นคือสาเหตุทำไมพี่ถึงอยากไปดูมันมาก
นะครับ
เคยไปภูกระดึงไหม
ยัง
มันมี
ไม่เคย
เรื่องเล่าของภูกระดึงที่ตอนนั้นวิทยวัฒน์เขามาแบบสัมภาษณ์อ่ะ
อ่าอ่า
ผีภูกระดึงเขาเรียกว่าผีสาวตัวบิด
ครับ
คือพูดง่ายๆถ้าใครดูมาม่าเนี่ยแล้วนึกภาพไม่ออกใช่ไหมอย่าไปดูพวกแบบทีดีไทยรัฐอะอย่าไปคิดอย่างนั้นจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยคืออธิบายได้ดีเลยอะเพราะว่าผีตัวบิดอะคล้ายๆว่าตัวแขนขาเขาจะแบบหักไงเพราะเขาตกจากหน้าผาใช่ไหมแล้วเขาก็จะแบบบิดไปบิดมาจนได้ฉายาว่าผีเบรกแดนซ์เว้ย
อืม อืม
<laughs> คือ พันทิปเขียนไว้
สรุปจะชวนให้กลัวหรือชวนให้ขำ ก็อ่ะสรุปว่าเบ็ดเสร็จที่เราคุยกันมาสำหรับเรื่องเนี้ยคนที่ยังไม่ได้ดูควรจะดูหรือว่าปล่อยผ่านดี
ก็สำหรับพี่นะพี่แนะนำว่าควรดู
อืม
หนังผีที่เป็นกึ่งแบบ horror อย่างเงี้ยคนละแบบกับพวกวิญญาณวิญญาณเนี่ยเออเรื่องนี้มันดูทำให้ตัวมาม่ามันดูเป็น monster หน่อยๆอ่ะ
อ่า อ่าอ่า อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจำเรื่องธี่หยดได้อ่ะที่เรามีประมาณณเดชน์ถือไอ้เนี่ย
โอ้โห เพื่อนวิจารณ์ยับเลยทีเดียว
นั่นแหละเอาประมาณว่ามันจะเหมือนมี action แล้วก็มีแทรกตลกหน่อยพี่คิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ครบรสแล้วเรื่องเนี้ยจริงๆอ่ะทุนสร้างมา15ล้านเองแต่ก็ไปกวาดรายได้ถึง148ล้านก็ถือว่าเป็นหนังเออเหรียญดิ
เออ เหรียญเหรียญใช่ไหม เหรียญเหรียญ
เหรียญนะจ๊ะ
เดี๋ยวคนคิดบอก15ล้านโอ้โหถูกจังเลยครับสำหรับส่วนตัวคือถ้าใครที่ชื่นชอบหนังผีอยู่แล้ว search ใน Netflix ไม่รู้จะดูอะไรดีก็เรื่องนี้ก็แนะนำคิดว่าน่าจะถูกจริตคนไทยพอสมควร อ่ะ สุดท้ายก็แถมเกร็ดให้นิดนึงแล้วกัน คนอาจจะสงสัยว่าตัวเด็กของคนหนึ่งอ่ะนำแสดงโดยชื่ออิซาเบลทำไมเขาเหมือนไม่ค่อยพูดแบบบทน้อยหรือว่าแบบ
อืม
เพราะอะไรความเป็นจริงก็คือน้องเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นแค่กิมมิกนิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วกัน แต่ในหนังเขาอาจจะใส่ให้เหมือนแบบเจอ traumatize หรือแบบอาจจะเกิดเจอเหตุการณ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เกี่ยวไหม
อาจจะเป็นแบบนักแสดงในหนังไหมในหนังสั้นของเขาป่ะในเวอร์ชันอาร์เจนตินาอะไรอย่างเงี้ยไหม
โอ้อันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ก็ไม่น่าใช่นะเพราะว่าถ้าทำหนังสั้นกว่าโปรเจกต์จะเกิดมันก็ใช้เวลาหลายปีน้องน่าจะโตประมาณหนึ่งนอกจากว่าเหมือนแบบ
เออไงอะไรอย่างเงี้ยไหม ลูกลูก
สามขวบ
<laughs> ลูกหลาน
อ่า <laughs> อาจจะเป็นไปได้
ฝากฝากลูกพี่ด้วยนะอะไรเงี้ย
เออ สำหรับที่เที่ยวอันนี้ขอพูดเป็นภาพรวมๆแล้วกันแต่ว่า ถ้าใครมีโอกาสหรือได้ไปแกลเลอรี่จะชวนไปแกลเลอรี่
อ่าครับ
แต่ว่าภาพมันอยู่กระจายทำไมเราถึงจะมาพูดเรื่องภาพก็คือตัวผู้กำกับอ่ะเขามีภาพของศิลปิน
อ่าฮะ อ่า
ชื่อว่าอเมดิโอโมริกานี
อ่า
เป็นชาวอิตาลีศิลปินนะครับในคริสตศตวรรษที่ 19
ครับ
เขามีเกี่ยวอะไรกับเรื่องมาม่า ก็คือผู้กำกับอ่ะเขามีรูปของศิลปินคนนี้
อ่า
แล้วเขาก็ใช้เป็น reference ของตัวแม่หรือตัวของมาม่าผีที่เลี้ยงเด็กนี้เอง
อืมคือแบบจะหน้ายาวๆเบี้ยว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 
หน้ายาวๆบิดเบี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ยคือถ้าแบบใครได้ดูรูปเราก็จะแบบโอ้โหอ๋อ get ทันที
เอาจริงๆนะพี่ <laughs> นึกว่าเอามาจากไอ้การ์ตูนของจุนจิอิโต้ เฮ้ยมันมีตอนหนึ่งนะ
อ๋อ มันก็หน้ายาวๆแบบคล้ายๆกันใช่ไหมบิดบิดเบี้ยว
เหมือนกันเลยเออมัน จะมีตอนที่ไอ้ภูมิกับละครเล่ที่เอาตัวครอบครัวเป็นผีอ่ะ
ๆอ่า
เออเขาจะมีเมียเป็นเขาบอกว่าเมียเขาเป็นนางแบบสวยมากอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอาบในน้ำโคลนอะไรเงี้ยแต่ออกมานี่คือมาม่าเลยตัวสูงสูงหน้ายาวๆแบบมีฟันแหลมๆอะไรเงี้ยแต่แต่ต้องไปดูต้องไปดูเหมือนเลย
อืม อ๋อแต่นั้นก็ dark มากเลย อ่า อ่ะแต่
อ๋อแต่เป็นของเนี่ยนะนักวาดภาพ
ใช่ของอเมดิโอโมริกานี
อ่า
แต่ว่าถ้ารูปoriginal ที่เทียบเคียงกับมาม่าเนี่ยมันอาจจะอยู่ใน private collection อะไรอย่างนี้ของผู้กำกับหรืออะไรก็ว่ากันไป
อ่า
เราอาจจะไม่ได้เห็น แต่มันก็จะมีรูปคล้ายๆกันที่เขาวาดออกมา แต่ทีนี้มันก็จะกระจายไป เขาจะวาดพวกภาพ portrait มันก็จะเป็นยุคพวก Impressionist อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อ่ะถ้าใครอยู่เมลเบิร์นก็อาจจะไปดู portrait บางภาพได้อย่างที่ National Gallery of Victoria นะครับอันนี้อยู่ที่เมลเบิร์น
อืม
หรือว่าจะไปที่ตัวของปารีสนะ ก็ไป Musée de l'Orangerie อันนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ ที่อยู่ที่ปารีสนะครับ
อ่า
ส่วนใหญ่ที่ดูแล้วอ่ะรูปที่เขาอยู่อ่ะก็จะอยู่ตามพิพิธภัณฑ์หรือแกลเลอรี่ เมืองใหญ่ๆ เมืองสำคัญของแต่ละเมืองนะฮะ เราก็แต่ว่าจะไม่ได้แบบขึ้นไปอยู่แบบ พิพิธภัณฑ์แบบ top 10 ขนาดนั้น คือไม่ได้แบบ MoMA ลูฟอะไรขนาดเนี้ยแต่ก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์สำคัญที่แบบ
อื ม
แถวๆเหมือนแบบ Tate ลิเวอร์พูลมันจะลงมานิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้สรุปเป็นว่า สำหรับใครที่อยากดูแบบ inspiration อะไรเงี้ยก็ลองไปติดตามกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ